มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิ่มยืนยันวางน้องต่อเอาไว้ตรงแม่น้ำใกล้บ้าน 27 กุมภาพันธ์ 2566 นิ่มออกมาสารภาพว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำนะคะ โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าวันนี้คดีน่าจะเสร็จสิ้นแล้ว เพราะว่าจากคำรับสารภาพเบื้องต้นของนางสาวนิ่มซึ่งเป็นแม่ของน้องต่อให้การว่าเป็นคนนำน้องต่อไปทิ้งลงแม่น้ำ หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีข้อมูลทางโทรศัพท์ ข้อมูลทางโทรเข้าโทรออก ยืนยันตรงกันนางสาวนิ่มได้หายไปในช่วงเวลา 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาและคำรับสารภาพของพี่สะใภ้ว่านางสาวนิ่มกลับมาที่บ้านประมาณ 5 นาฬิกา 30 นาที ตอนนี้เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวก็คือค้นหาร่างของน้องต่อ ทางนี้รายงานข่าวแจ้งว่าจากการสอบสวนนางสาวนิ่มเบื้องต้นให้การว่าน้องต่อตื่นงอแงตอนตี 3เพราะว่ามีไข้ แม่ก็อุ้มให้นม แต่ว่าน้องต่อก็ร้องไม่หยุดจึงอุ้มแบบเขย่าไปมา จนน้องต่อเองหล่นหัวกระแทกพื้น จากนั้นก็หลับไป แม่ก็เข้าใจว่าลูกหลับจนตี 5จะชงนมอีกรอบ พบว่าลูกเองนอนเสียชีวิตแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดี กลัวว่าจะมีความผิด และกลัวว่าจะติดคุก ไม่มีคนคอยดูแลพ่อที่ตาบอด แม่ที่พิการติดเตียง จึงเก็บความลับมาตลอด และไม่คิดว่าจะเป็นข่าวดัง คนจะเยอะ ไม่มีใครปรึกษา ตำรวจก็สอบ ก็พูดจาข่มขู่ทุกอย่าง ทำให้ไม่กล้าพูด ล่าสุดสำนักข่าวดังได้รับคลิปเสียงของนิ่มที่เปิดใจว่าหนูวางน้องต่อไว้ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเล่ารายละเอียดอื่นๆ ให้ถามตำรวจเอง นิ่มยืนยันนะคะ วางน้องต่อไว้ตรงแม่น้ำใกล้บ้านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ